นี่ถึงบ้านผึ้งแล้วนะครับ และนี่ชีวิตของเขาครับ ก็คือลงจากรถมาเอาเมลก่อน ลงจากรถมาเอาเมล
ขี้เกียจเดินไกล
แล้วก็ต้องขับรถขึ้นไปที่บ้านเขา
เดินไกล
เข้าใจ แล้วก็ต้องขับรถขึ้นไป โอ้ไม่ได้ใส่ belt It's okay. โอเค I drop you guys.
Nice. Pretty.
นี่อันนี้ก็คือหลังบ้านของผึ้งนะครับ ก็จะมีตำแหน่งพืชผักสวนครัว แต่มาดู แต่นี่ผมเดินเล่นนะนะ มาดูหลังบ้านผึ้งจริงๆ หลังจากตัวกล้องอีกด้านหนึ่ง นี่เป็นยังไง ล้อมรอบไปด้วยป่าจริงๆเลย เออ สุดยอดนะ สุดยอดเลย เอาละ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปดูหน้าบ้านกัน แต่ระหว่างที่เดินไปดูหน้าบ้าน ให้ดูนกก่อน มีนกไหมเนี่ย ไม่มีอ่ะ ไม่มี อ่ะ ผมสต็อปก่อนนะดูบ้านเขานะ โอ้โห นี่ โอ้โหอืมเดินจากบ้านลง กว่าจะไปถึงถนนนะครับ เพราะเขาบอกที่ดินก็เป็นของเขาทั้งหมดเลยนะครับ ฉะนั้นต้นไม้พวกนี้ก็น่าจะเป็นของเขาด้วยมั้ง เห็นอย่างนี้นี่ชันนะเนี่ย ปั่นจักรยานก็เหนื่อยอะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นถนนแล้ว แต่เป็นถนนเล็กก่อนนะ แล้วเลี้ยวออกไปเนี่ยเป็นถนนใหญ่ อ่า พอ โอเค